การบวชเนี่ยไม่ใช่แค่ปลงผมแล้วก็เดินสงบเสงี่ยมนะ อย่างเดียวนะ มันต้องมาฝืนใจตัวเองนะเอากิเลสของเราให้มันคางเหลียงไปเลย นะ มันอยากร้องเพลงนะ คิดถึงเรื่องผู้หญิงนะมันก็ไม่ได้เพราะมันผิดศีลผิดธรรม นาคทุกคนนะต้องตั้งใจให้มันดีๆนะ สวดก็ให้เสียงดังๆฟังให้ชัด นะไม่ต้องกลัวนะเพราะเรา ทำความดีให้มีความสุขกับการสวดมีความสุขกับการประพฤติปฏิบัติ เป็นพระนี่นะนะเป็นนักปฏิบัติ เวลาขึ้นกุฏิท่านก็ให้เรามีสตินะกราบพระ นะ นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์พระอยู่ที่ไหนนะ พระก็คือ ใจของเราที่เป็นพระนะ ใจของเราที่มีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาป นะ ลงจากกุฏิท่านก็ให้เรากราบพระเป็นการเจริญสติ นะเป็นการฝึกฝนตนเองให้สมณสัญญาเกิดขึ้นในใจของพวกเรา นะให้ใจของเราเข้าถึงพระธรรมพระวินัย